ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา วิธีใช้หนี้พ่อแม่นะครับ จากหลวงพ่อจรัญนะครับทำแล้วชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นทันตานะครับ ซึ่งคนเราเกิดมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีพ่อมีแม่อยู่แล้วนะครับ ไม่งั้นเราจะเกิดมาได้ไงจริงไหมครับ แต่ว่า บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือว่ามีคนอื่นที่เลี้ยงดูเรามา อาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าขอให้ลองทำดูนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทำแล้วชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ อะไรที่ติดอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆหายไปนะครับ วิธีการที่หนึ่งนะครับคือต้องสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราเนี่ยพ่อให้หัวใจมา แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวเราแล้วเนี่ยจะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนอาจจะ รู้สึกว่า ไม่ค่อยรักพ่อรักแม่เท่าไหร่นะครับ พอตัวเองแก่เนี่ยก็เลยมีลูกหลานรังเกียจนะครับ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียนต่อไป ฉะนั้นเนี่ยขอให้เราพยายามที่จะรักพ่อรักแม่นะครับ สำหรับคนที่ มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลี้ยงมาเนี่ยก็ขอให้รักท่านให้มากๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับเราได้อีกนานสักเท่าใดกันนะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือใครที่คุณพ่อคุณแม่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านนะครับ และถ้าจะทำบุญเนี่ยก็ทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐานแล้วอุทิศส่วนกุศลไปเนี่ยการทำบุญแบบนี้จะได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่และมากที่สุดนะครับ ทั้งฝ่ายผู้ให้แล้วก็ผู้รับนั่นเองนะครับ ซึ่งการปฏิบัติธรรมหรือการสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยจะเป็นผลบุญที่มหาศาลพอสมควร ฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้หมั่นทำบุญไปนะครับ วิธีนี้ค่อนข้างที่จะได้ผลดีที่สุดนะครับ สำหรับข้อที่สามนะครับ ใครก็ตามที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ขอให้กลับไป หาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปลองไปกราบเท้าขอพรจากท่านดูนะครับ บางคนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดทำอะไรก็เจอคู่แข่งเจออุปสรรคบ้างทำอะไรก็เอ้ยทำไมคนนั้นมาทีหลังเราแต่ไปได้ไกลกว่าเราเยอะเลยนะครับ ก็ ทั้งทั้งที่ทำงานใกล้เคียงกันนะครับ ฝีมือก็ใกล้เคียงกัน อะไรก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจกว่าเขานะ บางทีเราดูขยันกว่าเขาอีกแต่ เขาเรียกว่าอะไรอะเรา ทำร้อยได้สิบเขาทำสิบได้ร้อยอย่างเงี้ยก็ต้องลองดูนะครับ ลองไปกราบเท้าขอพรจากพ่อแม่ชีวิตจะได้เจริญมั่งมีสีสุขนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคย ทำดีกับพ่อแม่เลยนะครับ หรือรู้สึกแบบนั้นก็ลองเอาเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรมล้างเท้าให้ท่านเพื่อเป็นการขอขมาลาโทษดูนะครับ สำหรับ ข้อที่สี่นะครับ ก็ พยายามอย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่พอใจเรื่องปกตินะครับเรื่องปกติคือบางครั้งคนเรามีความคิดที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ว่าเราเกิดในยุคอินเทอร์เน็ตในวันที่ยุคออนไลน์เนี่ยเปลี่ยนแปลงโลกไปหลายๆอย่างในขณะที่พ่อแม่เราไม่ได้เกิดยุคนั้นก็บางทีเนี่ยก็ไม่ต้องแสดงออกหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเงียบๆไว้นะครับคือบางครั้งเราก็เข้าใจแหละว่า คิดไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะครับแต่พยายามอย่าคิดร้ายกับท่านก็พอนะครับ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยก็คือบางคนที่ ลืมพ่อลืมแม่นะครับการ การที่เถียงพ่อเถียงแม่มากๆเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ดีนะครับซึ่งการเถียงกับการอธิบายไม่เหมือนกันนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปข้อที่แล้วผมพูดตรงๆเลยว่าการเถียงเนี่ย คือมันไม่เหมือนกับการอธิบายนะการที่เอ้ยถ้าเราความคิดไม่ตรงกันเราอธิบายเราคุยกันด้วยความเข้าใจอย่างเงี้ยอ่าอย่างนั้นเรียกอธิบายไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยอ่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็คือเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้เร็วกว่ายุคคุณพ่อคุณแม่เราอยู่แล้วแต่ว่าการเถียงพ่อแม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถูกนะครับพยายามอย่าเถียงพ่อเถียงแม่นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยชีวิตมันก็เจริญยากนะครับจริงๆอันนี้เคยพิสูจน์มาแล้วอย่าพิสูจน์เลยนะครับแม่งเรื่องจริงมาก ส่วนสำหรับข้อที่หกนะครับคนที่มีบุญวาสนาเนี่ยจะกตัญญู กับพ่อกับแม่คนที่เถียงพ่อเถียงแม่เนี่ยมักจะเอาดีไม่ค่อยได้คนที่ไม่ค่อยพูดกับพ่อกับแม่เนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยเจริญนะครับถ้าไม่ขออโหสิกรรมขอขมาลาโทษยกโทษให้กันนะครับพยายามที่จะ กตัญญูกับพ่อแม่ให้มากที่สุดนะครับบางครั้งเนี่ยผมเคยเห็นนะบางกระทู้ในพันทิปเนี่ยถามว่าถ้าไม่รวยหรือว่าถ้าไม่ได้มีเงินเยอะเนี่ยจะกตัญญูได้ไหมคือจริงๆมันกตัญญูได้หมดนะครับการกตัญญูไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดมาจะเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องหาเงินได้ดีไม่ใช่นะครับบางคนเกิดมาหาเงินไม่เก่งแต่ ทำอย่างอื่นได้ดีก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้กตัญญูกับพ่อกับแม่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพราะว่าการกตัญญูเนี่ยรับรองเลยว่ามีแต่ความเจริญนะครับคือสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมที่ยกย่องคนกตัญญูอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นว่ารางวัลลูกดีเด่นรางวัลอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือ คนกตัญญูเนี่ยมักจะได้ดีผู้ใหญ่มักจะสนับสนุนอยู่แล้วนะครับก็ความกตัญญูเนี่ยสำคัญมากคนไทยค่อนข้างที่จะยึดถือเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยว่าเอ้ยถ้าใครกตัญญูใครตอบแทนผู้มีพระคุณคนคนนั้นเนี่ย ก็มักจะมีความเจริญนะครับ ผู้ใหญ่ก็อยากดันอยากสนับสนุนนะครับ ข้อที่เจ็ดเนี่ยก็คือเมื่อเราแยกครอบครัวไปมีสามีหรือภรรยาเนี่ยก็อย่าลืมกลับไปหาพ่อแม่บ้างเมื่อว่างนะครับ คือพยายามอย่าลืมซื้อของไปฝากท่านบ้างนะครับ บางครั้งคนที่มีอายุแล้วเนี่ยเขาก็คิดถึงเรานะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำงานหนัก แต่ว่ามันก็คนเราต้องมีวันพักบ้างนะครับ ก็ลองหาเวลาไปให้ท่านดูนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ชื่อพ่อแม่เนี่ยที่พ่อแม่ตั้งให้เนี่ยมักจะเป็นชื่อที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคือมีหลายคนนะครับที่พ่อแม่ตั้งชื่อให้เนี่ย แล้วไม่เปลี่ยนชื่อทั้งที่ชื่อไม่ดีเนี่ยเพราะว่ามีความเชื่อนี้ก็มีส่วนจริงอยู่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันมันแล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ แต่จริงๆผมว่าก็โอเคนะ ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เนี่ยถือว่าเป็นมงคลที่สุดแล้วนะครับ แต่ขอให้เราพยายามทำความดีให้มากกว่าคนอื่นนะครับ แม้ว่าชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้อาจจะความหมายไม่ได้เพราะมาก หรือว่า ไม่ถูกตามหลักโหราศาสตร์มาก แต่ก็พยายามที่จะทำความดีให้มากขึ้นนะครับ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ดีนะครับ ข้อที่เก้านะครับ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นของรักของหวงของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ย เราอย่าไปทำลายทิ้งนะครับ พยายามที่จะ อยู่เฉยๆดีที่สุดนะครับ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบนะครับ ของพ่อแม่ที่เราเขาเก็บไว้เนี่ย แต่มันมีค่าทางจิตใจกับเขานะครับ ก็ขอให้เราเก็บไว้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าบางอย่างทุกคนทุกคนมีหมด ผมเชื่อเลยว่าทุกคนมีหมดนะครับ บางครั้งพ่อแม่เราอาจจะหวงอะไรบางอย่างที่มันแบบมันดูไม่น่าเก็บนะ ก็เรื่องปกตินะครับ ก็พยายามอย่าไปทำลายทิ้งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปยุ่งดีที่สุดนะครับ ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้าเนี่ย ข้อสิบ ข้อสุดท้ายนะครับ ถ้า ต้องการเจริญก้าวหน้าเนี่ย ก็ให้พยายามหมั่นทำความดีกับพ่อแม่ นะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ บางทีดีกว่าไปทำบุญกับวัดไกลๆ หรือเกจิเก่งๆ ดังๆอีกนะครับ ก็ฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ เป็นวิธีใช้หนี้พ่อแม่จาก หลวงพ่อจรัญนะครับ ซึ่งเป็นคำสอนที่ดีมากๆ